ยินดีต้อนรับสู่ ท่องโลกนิทานเด็ก โลกแห่งนิทานที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานและการเรียนรู้ ที่นี่เรามีเรื่องราวนิทานที่น่าตื่นเต้น และสร้างสรรค์สำหรับเด็กๆทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นนิทานก่อนนอน นิทานผจญภัย นิทานเจ้าหญิงและเจ้าชาย หรือแม้แต่นิทานสัตว์น้อยที่น่ารัก ทุกเรื่องราวถูกสร้างขึ้นเพื่อเสริมสร้างจินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีจั๊กจั่นเจ้าสำราญตัวหนึ่งมีนิสัยเกียจคร้าน ชอบความสะดวกสบาย ตลอดช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมา มดง่ามพากันหาอาหารไปเก็บสะสมไว้ในรัง แต่เจ้าจั๊กจั่นมัวแต่ร้องรำทำเพลง สนุกสนานไปวันๆ ครั้นถึงฤดูหนาว หิมะตกหนัก มดง่ามเก็บตัวอยู่กับเม็ดพืชที่มันได้หาเก็บเตรียมพร้อมไว้ ส่วนจั๊กจั่นนั้นไม่สามารถหาอาหารกินได้ อดอยู่หลายวัน จนในที่สุด ต้องสมสารด้วยความหิวโหย มาเคาะประตูรังของมดง่ามที่เคยรู้จักกัน ได้โปรดเถิด ข้าขาดอาหารมาตั้งหลายวัน ขออาหารให้ข้ากินประทังความหิวหน่อยได้หรือไม่ ข้าสัญญาว่าเมื่อพ้นฤดูฝนนี้ไปแล้ว ข้าสัญญาว่าจะหามาใช้คืนให้เป็นเท่าตัว เจ้าจั๊กจั่นพยายามวิงวอน มดง่ามถึงถามขึ้นมาว่า แล้วในฤดูร้อนมีอาหารอุดมสมบูรณ์ ใครๆเขาพากันทำมาหากินตัวเป็นเกลียว เจ้าไปทำอะไรมาจึงไม่หาอาหารมาเก็บไว้เล่า จั๊กจั่นตอบว่า เพราะว่าข้าไม่มีเวลานะสิ ข้ายุ่งอยู่กับการร้องเพลงตั้งแต่เช้าจรดค่ำ เมื่อตอนที่เจ้าและเพื่อนๆขนอาหารผ่านมา ก็ได้ยินมิใช่หรือ ครั้นพอถึงฤดูฝน ก็ไม่มีอาหารเหลือให้เก็บไว้เลย ฝ่ายมดง่ามได้ยินดังนั้น ก็หัวเราะกับตอบของจั๊กจั่น พลางเก็บเม็ดข้าวกองพูนของตนไว้ในห้องใต้ดิน แล้วเอ่ยเย้ยจั๊กจั่นว่า ในเมื่อฤดูร้อนเจ้าเอาแต่ร้องเพลงไปวันๆ เมื่อถึงฤดูฝนทำไมเจ้าไม่เอาเวลาไปเต้นรำด้วยล่ะ กล่าวจบมดก็ปิดประตูทันที จั๊กจั่นรู้สึกเสียใจและหิวโหย มันพยายามหาที่หลบภัยจากความหนาวเย็นและหิวโหย แต่ก็ไม่สามารถหาอาหารหรือที่พักพิงได้ ในที่สุด จั๊กจั่นก็ต้องทนทุกข์ทรมานและตายในความหนาวเย็น นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ผู้ขยันย่อมไม่ประมาท เตรียมพร้อมสำหรับอนาคตย่อมไม่อดอยาก การที่เรามีความขยันหมั่นเพียร และเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข และมีความมั่นคง